หลาย ๆ ท่านคงจะได้รับประทานแล้วแหละนะคะเนาะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานนะคะ จะออกเม็ดนะคะ เม็ด สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทานน้ำปลาหวานนะคะ กับลูกพลัมนะคะ ลูกพลัมนะคะ บ้านเราก็เรียกว่าลูกไหนนะคะเนาะ นะคะ อันนี้หั่นมาแล้วนะคะ เพื่อสะดวกในการรับประทานนะคะ น้ำปลาหวานนะคะ ใส่หอมหัวแดงด้วยน้ำลายออกนะคะ ใส่พริกนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ กลัวสำลักนะคะ เอามาชิมกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หั่นออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อข้างในเป็นแบบนี้นะคะ มาชิมเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านคงจะได้รับประทานแล้วแหละนะคะเนาะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานนะคะ จะออกเปรี้ยวนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ ทานเปล่าๆก็ได้นะคะ วันนี้อยากทานน้ำปลาหวานนะคะ อร่อย เม็ดนะคะ เม็ด อันนี้ข้างในเขาใช่ไหมคะ เม็ดเล็กๆนะคะ อยากให้เห็นเม็ด เม็ดเล็กมากนะคะ ถ้าทางจะปลูกง่ายเนาะ นะ เม็ดเล็ก ๆ เองนะคะ อร่อยนะคะ ส่วนตัวชอบทานนะคะ เพิ่งทานกับน้ำปลาหวานครั้งแรกนี่แหละนะคะ อยากทานนะคะ เข้ากันมาก อร่อย มาทานให้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ